ครับวันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 มาดูปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนครับ ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนหรือพระจันทร์ยิ้มนะครับ พระจันทร์จะมีลักษณะคล้ายคนยิ้มนะครับ แล้วก็จะมีดาวสองดวงคือดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ครับ ซึ่งถ้ามองจากโลกจะห่างกันแค่ 2 องศาครับ ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนครับ พระจันทร์ยิ้ม ที่ผมกำลังถ่ายคลิปนี้อยู่ที่บึงหนองบัว ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนครับ พระจันทร์ยิ้ม สวัสดีครับ